ความเชื่อเหนือธรรมชาติเกี่ยวกับตุ๊กแก ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นที่สิงของดวงวิญญาณบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว ท่านมาเตือนลางบอกเหตุ ตุ๊กแกมีลักษณะเป็นสัตว์เลื้อยคลานที่มีนิสัยดุร้าย ซึ่งตุ๊กแกอาศัยอยู่ในเขตร้อนของทวีปเอเชีย ส่วนใหญ่มีสีสันและลวดลายบนลำตัว ตามความเชื่อทางวิทยาศาสตร์นั้น การที่ตุ๊กแกร้อง เป็นการที่เจ้าตุ๊กแกนั้นประกาศอาณาเขตของตนเอง และเป็นการขับลมของตัวมันเองจากปอด ให้ผ่านส่วนคอที่แคบ และจำนวนครั้งที่ร้องจะขึ้นอยู่กับปริมาณที่ลมเข้าไปขังอยู่ในปอด ซึ่งนั่นจะหมายถึงความอุดมสมบูรณ์และการเก็บลมไว้ ซึ่งจะเป็นการบอกโชค หรือบอกลาง ดูตามจำนวนครั้งนั้นเป็นสำคัญว่าจะได้โชคหรือมีทุกข์ในรูปแบบใด ตุ๊กแกร้องหนึ่งครั้ง หมายถึง การที่เราจะเสียของที่เป็นของมีค่าของเราอย่างไม่เต็มใจ ตุ๊กแกร้องสามครั้งหมายถึง คนในครอบครัวของเราจะพบแต่ความสุขความเจริญ ไม่ว่าจะทางกายหรือทางใจ ตุ๊กแกร้องสี่ครั้งหมายถึง การจะเกิดลางร้ายกับคนในครอบครัว บางคนอาจจะเจ็บป่วย หรือบางคนอาจจะเกิดปัญหาความขัดแย้งขึ้น ตุ๊กแกร้องเจ็ดครั้งหมายถึง หากร้องในเวลา 6 โมงเช้าถึงเที่ยง จะทำให้เราได้พบข่าวดี หากร้องซ้อนทับกัน จะทำให้เราได้โชคลาภก้อนใหญ่ ตุ๊กแกร้องเก้าครั้ง หมายถึง จะยิ่งโชคดีมาก มีโชค มีลาภ มีทรัพย์สินที่สมบูรณ์ ตุ๊กแกร้อง 10 ครั้งหมายถึง เราจะมีความรุ่งเรือง มีคู่ครองที่สมบูรณ์ มีกิน มีใช้ไม่ขาดมือ ตุ๊กแกร้อง 11 ครั้ง หมายถึง เราจะได้รับโชคก้อนใหญ่แบบไม่ทันตั้งตัว หากตุ๊กแกนั้นร้องในเวลากลางวัน ช่วง 6 โมงเช้าถึงเที่ยงวัน จะเป็นลางบอกข่าวดี หากร้องในช่วงเวลาเที่ยงวันถึง 6 โมงเย็น จะเป็นการบอกข่าวร้าย และเวลากลางคืน ตั้งแต่ 6 โมงเย็นถึงเที่ยงคืน จะบอกทั้งข่าวดีและข่าวร้ายซึ่งไม่เจาะจง